ครับผมช่วยเลยอ่ะ ช่วยเลยอ่ะช่วยเลยอ่ะช่วยเลยอ่ะตายแล้วโอเคหนีไปได้แล้วเพื่อนหนีไปหนีไป กูบอกให้หนีไปไงล่ะแตกตายก้นยิงก้นยิงก้นตีตีตีสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Red Dead Redemption 2 นะครับตอนนี้ก็ ต้องไปขึ้นมาก่อนเราจะไปที่เมือง โรสนะครับเพื่อไปพบกับ บิลใช่ปะ พบกับบิลหรือเปล่า โอเคไปพบกับบิลวิลเลียมสันนะครับที่เมืองโรส ไม่รู้ต้องไปคุยอะไรกันอีกนะหลังจากเรารอดตายไป EP ที่แล้วนะโอ้โห เกือบเดี้ยง EP ที่แล้ว แต่เรามีปืนปะ เฮ้ยได้อยู่ แสดงว่าเขากลับมาให้เราแล้ว นึกว่าจะไม่ได้นึกว่าจะหายไปเลย ในเงินเราก็มีอยู่ 5,000 นะครับ ใช้ได้เปย์สาวไป 4,000 นะครับที่เหลือเอาไป ซื้อ นั่นแหละนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับโดยเพื่อนผมนะครับ เข้ามาดูเขาอาจจะรู้นะว่าผมจะซื้ออะไร <laughs> โอเค let's go พูดไม่เคลียร์นะต้องไปคิดเอาเองนะครับผม <laughs> เฮ้ยอะไรวะน่ะ อะไรอ่ะ ไอ้เราต้องช่วยหรือเปล่า ช่วยเขาหรือเปล่า เสียงรู้ครับผมช่วยเลยอ่ะ ช่วยเลยอ่ะช่วยเลยอ่ะช่วยเลยอ่ะตายนะครับ ไหนๆก็เป็นโจร ละ
He was a real piece of work.
เฮ้ย
No one's gonna miss him.
เขาเป็นฮีโร่
Who knows where he was?
ป่ะ ทุกคนจะต้องคิดถึงเขา
Get out of here.
โอเคหนีไปได้แล้วเพื่อนหนีไปหนีไป กูบอกให้หนีไปไงล่ะแตกตาย ยิงก้นยิงก้นยิงก้นตีตีตีนี่ทำความดีเพื่อช่วย สังคมนะครับ
Everyone guess what's coming, don't they?
สรุปไม่มีใครเอ้ยเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ เฮ้ยมีโอ้โห เดี๋ยวปล้นกันแล้วก็ปล้นกันเปิดมาก็ทำบาปแล้ว <laughs> ตายซะ <laughs> ไม่มีใครรอดหรอกบอกเลย โจรไม่มีอะไรให้ปล้นหรอ เจ้าหน้าที่อะ มีอะไรให้ปล้นหรือเปล่า โอเคแล้วเราค่อยไปเมืองโรสนะครับ ตอนนี้ก็หนีตำรวจก่อนแล้วกัน โอเค let's go <laughs> เปิดมาก็เกรียนเลยเว้ย ภารกิจมันจะโหลดให้เราอย่างนั้น เฮ้ยโอ้ยยังว่ะ เฮ้ยโอ้ย <laughs> คนดูไม่ได้เลยหรอก เดี๋ยวขี่ม้าไปไกลๆก่อนแล้วกันไหนๆระหว่างรอภารกิจผมว่าเรามา ยิงปืนกันดีกว่านะครับ
Pity my enemy.
ดูดิ เฮ้ย ไอ้นั่น ซ้อมยิงปืนเหรอ ไหนดูดิ
Hey there, partner.
เฮ้ยเพื่อน
You interested in a little friendly competition?
อยากจะลองมาแข่งกันสักหน่อยไหมล่ะเฮ้ยมาดิ
You a shooting man? I've been looking for a challenge and I ain't found one yet.
ข้ากำลังหาคน ที่ยิงปืนเก่งๆอ่ะลองดูหน่อยไหมล่ะ
What'd you say?
ได้เลย
Huh. Why don't we find out?
เฮ้ยเดี๋ยวได้รู้กันนะ
Good.
ลองยิงดู
Whoever shoots the most balls wins, okay?
ไหนดูดิใครยิงได้มากกว่ากัน
All right, stand alongside me.
เอาละ
Soon as you pull your weapon and aim, we let fly.
ยืนข้าง ฉันไว้นะเว้ย แล้วก็ยิงซะ ยิงอะไรอ่ะ
Okay, go.
go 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 มาดิ go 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 เฮ้ยหมดยังวะ ยัง อ๋อเป็นไงเป็นไงฉิวเฉียด
Maybe you were just outgunned.
บางทีมึงก็แค่ กากอะนะ
Happy with that, not one bit.
วิ่
What do you say we raise the stakes a little?
นิดเดียว เอง เฮ้ยจะว่าไงบ้างถ้าเรา แข่งกันใหม่อีกรอบ หนึ่งได้
Come on, can make yourself some money.
เฮ้ย เอาหน่อยดิวะกล้าเปล่าเฮ้ยมาดิ
You're on.
เออจัดให้เว้ย
Well, that's what I like to hear.
กูยังจะชอบมึงจริงๆว่ะเธอ นะ
How about this? You shoot 4 birds out of the sky before me,
โหยิงนกเห รอ
we'll call it a day.
เฮ้ย
All right, rules are simple. We're doing first to 4.
เอาละ กดง่ายๆ
You can count to 4, I hope.
นับ1 ถึง 4 อ่ะ
Stand close.
โอเค นี่กูไม่ต้องนับอ่ะกูใส่เลยเนี่ย1 2 3เนี่ยมึงยิงได้เปล่า1 2เนี่ยเป็น ไง
Trying to cheat your corner.
เป็นไงเป็นไง กาวเปล่ากาวเปล่ากูเล็งเอาเว้ย เป็นไงเป็นไงตามทันเปล่า3แล้ว4แล้วนะ4แล้วนะเฮ้ยชิบหายได้หมด <laughs> กูโกงกันกูโกง อยู่ไหนวะ เฮ้ย ตีโดนว่ะ เอ้ยไอ้นี่อื่นวะเอ้ยโดนโดนโดนเป็นไงเป็นไงฉิวเฉียดอ่ะ กินเงินกันนะ
You got a damn good shot, mister.
มึงนี่ยิงเก่งจริงนะ เฮ้ยได้อยู่ แล้ว
Here you go.
เอาละ
As promised.
ตามที่สัญญากันไว้เฮ้ย มาดิ thank you
Thanks, friend.
ไว้เจอกันใหม่
Careful now. Next time I may not hold back.
เฮ้ยระวังด้วยนะรอบหน้านี่มีรอบหน้าเหรอ <laughs> ให้กูมายิงกับมึงรอบหน้าเหรอ
Yeah.
โอเค สนุกอยู่สนุกอยู่โอเคภารกิจเราทำได้ยังเนี่ยโอเคครับตอนนี้ผมก็มาที่ภารกิจใหม่อีกรอบเลยนะครับหวังว่ารอบนี้จะทำได้นะ นี่ผมใส่ขี่ไปแบบ เมืองแบบ เดนิสเนี่ยนะแล้วก็ขี่กลับมาอีกรอบนึง <laughs> เพื่อให้มารีอีกครั้งหนึ่งเฮ้ยได้แล้วได้แล้วโอเค
Real nice today.
อ้อเย่บิว ไหนนะบิวอยู่ไหนอะ ไม่ดีไง โอ้ไม่กล้าอีกแล้วเลยวะ
We've been waiting for you, Arthur.
พวกเรารอ นายอยู่นะเธอ
Well, I'm sorry to have kept you.
ขอโทษเว้ยที่ปล่อยให้รอเดี๋ยว
Come on,
เข้า
let's get going.
ไปก็ได้
What's the plan?
แผนว่าไง
We're meeting a couple of the Grays over at the saloon.
เราไปเจอพวกเกย์ 2-3 คนที่โรงเหล้า
They spoke to Bill about a job,
พวกนั้นคุยกับบิลแล้วเรื่องงาน
needing security.
บอกว่าต้องการคนคุ้มกัน
Stealing the horses
หลังจากที่เราไปจัดการ
Why we doing this? Because we need to stay in with them
ขโมยม้ามัน มานะเพราะว่าเราต้องพยายามเกาะติดพวกนั้นไว้
and their payment. So what kind of security they want?
และพวกมันก็จ่ายด้วยแต่มัน คุ้มไหม
We're about to find out. Now come on.
นี่เราก็จะไปดูอยู่นี่ ไงเอา
This seem legit to you, Bill?
ละมาเถอะ
Sure.
ขอให้มันเข้า ท่านะบิว
Dutch said we was to keep on dealing with them until we find this gold.
ดัชบอกว่า เราต้องติดต่อพวกมันไว้ จนกว่าเราจะเจอทอง
Can we trust them? Can we trust anyone?
เราไว้ใจ ได้ไหม ไว้ใจใครได้อะ
Yeah, let's just see what they say.
ไปดูนะ พวกมันจะว่าไง
They said there was some
พวกนั้นบอกว่ามันเป็น
big misunderstanding about them horses.
ความเข้าใจผิด
And
เรื่องม้าน่ะแล้ว
what about burning their fields?
เรื่องที่เผาไร่นั่นล่ะ
They don't know we had anything to do with that.
พวกนั้นรู้ ว่า เราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไง
Oh, that's so.
งั้นเหรอ
They think it was the Braithwaites.
พวกมันคิดว่าเป็นพวกเบนเวททำอะฟังนะ
Listen, I know these Gray boys a bit,
ฉันก็เคยพวกเกย์นั่นอยู่บ้าง
this is all level.
นี่ยังถือว่าปกติดีนะ
We're stuck in the middle of some ancient feud, but instead of playing both sides, we're being used by
พวกเรามา ติดอยู่ระหว่างหนี้แค้นที่ ยาวนานนะแทนที่จะปั่น หัวทั้งสองจะกลายเป็นลูก
They were saying that Catherine Braithwaite.
ถูกปั่นเอง พวกมันบอกว่าแคทเธอรีน
Hey, hold up.
เฮ้ยอยู่ก่อน
This don't feel right.
นี่ดูไม่เข้าท่า แล้วนะ
Yeah, it don't feel right.
ตอนนี้เหรอไม่เข้าท่าแล้วก็ เอาเฮ้ยชิบหายแล้วโอ้เฮ้ยเอาเฮ้ยชอนตายเหรอ โอ้ชิบหายแล้วกู ลายต่อไปปะเนี่ย เอาเว้ยปืนมาแค่นี้แล้ว เอ้ยเหมือนโดนจัดฉากแล้วล่ะอะไรวัด2 รอบแล้วนะเฮ้ย ใครว่าจัดฉาก กำลังคุยกันอยู่โอ้ยงงเลยโอ้โหแล้วชอนตาย จังวะเนี่ย ผมว่าต้องเอาตัวรอดกันตอนเนี้ย โอ้ งงหมดโอ้โห ยังอยู่หรือเปล่ายังอยู่ครบทุกคนนะเอาปืนก่อนเอาปืนก่อน ตายยังอ่ะ น่าจะตายแล้วสมองไหล โอเค มันเป็นกับดักรู้ตัวหรือเปล่า ใครพามาวะเนี่ย เฮ้ยเอาไว้คุยกันทีหลัง เห็นทางออกไปจากที่นี่เปล่า ไม่รู้ดิ หายเอาหา จะตายแล้วน่ะ อีกตัวอีกตัวอีกตัว อีกตัวอยู่ไหนอะโอ้ข้างบนเลยเหรอ โอเค หัวแตกหัวแตก ข้างบนข้างบน เฮ้ยนี่อะไรนะ มั่วไปหมดมั่วไปหมดกูเอากูจะตายกูจะตาย ตายจริงจะตายจริง นี่ก่อนแล้วกัน เติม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  ปืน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  เหมือนโดนจัดฉากเลยอะอะไรวะ มันรู้ได้ไงว่าเราจะมา โอ้ ข้างในเป็นไงบ้างเอ้ยข้างในเป็นไงบ้าง เอ้ยข้างใน โอ้ยอู้จ่อเลยจ่อ ตัวเถอะ เออ จะตายแล้วกูเติมดิ เอ้ยไม่กล้าโอเค อยากจะลองดิกูเปล่า เข้ามาดิ มาเร็วเข้ามาเร็ว
Didn't leave nothing for me.
โอ้ยเข้าหัว
Plenty more where that came from.
ออกมาอย่างนี้เพียบเลยเว้ย
I'm gonna watch you run!
เดี๋ยวรอด3ชิบหายแล้ว
So yeah, thinking the Grays might be us
ฉันว่าเกตตามล่าแล้วแน่หลังจากเนี้ย
after all.
งั้นมั้งแต่ตอนนี้ต้องเอาตัวรอดกันไม่กล้า โอ้ เหมือนโดนตลบหลังอีกแล้วเนี่ย โอ้เติม โอ้โหเล่นอยู่กันบานเลยชิบหายแล้วจะรอดยังไงเนี่ย โอ้โหมาเป็นกองทัพอะ เพื่อมาตามล่าเรานะ มันก็คงแค้นอะเราไปทำกับมันไว้เยอะ โอเคเข้าหัว
See that?
เห็นไหม
Cowards running away.
ไอ้พวกนั้น หนีไปแล้วเว้ย จริงหรือเปล่า
Like most of them.
Not all of them.
อ๋อ
Sheriff Gray. And what about Bill? Where the hell's he?
มันไปมุดหัวอยู่ไหนวะ เอาไปหามาทีหลัง เดี๋ยวเข้า
Sheriff Gray!
นายอำเภอเก
You need to get a hold on this
ออกมาดูแลเมืองหน่อยเด้อ เละอย่างกับนรกเลยนะ
You wrong. Bunch of two big
เดี๋ยวเติมนี่ก่อนเติมนี่ก่อน
So dumb to think we don't know what you've been doing. Come out.
เราไม่รู้นะออกมาได้อำเภอเก ไปดูที่ฆ่าแล้วหรือเปล่าวะ
Put down worse than you.
พวกสวาเร็วกับพวกแกก็มีนะ
It's over.
เป็นร้อยออกมา
Is the Gray
เมืองนี้เกเป็นเจ้าของ
always has been,
เป็นอย่างนั้นเสมอ
always will be.
จะเป็นงั้นตลอดไป
Only Grays I see left around here is you.
เกคนเดียวที่ ฉันเห็นอยู่นี่ ก็คือมึงไงล่ะออกมาสิ
You want us to come out?
แกอยากให้เราออกใช่ไหมงั้นพวกเราก็จะออกไป เอา
Guns on the ground
โอ้โห1 2 3 4
Don't do it!
อย่ายิงนะเว้ย
Can't do that. You put the
นายก็รู้ว่าเราทำไม่ได้วางปืนลงดีนายอำเภอ
Blow his brains out!
เดี๋ยวกูจะระเบิดสมองแม่งอะ
Friend there, do you?
อยากไปนอนกับเพื่อนมึงหรือเปล่า
You're a dead man.
มึงได้ตายแน่ตอนเนี้ย
Morgan?
มอร์แกน ตัวถือปืนยิงไอ้ตัวไม่กล้าโอเคสวย สวยโอเค อุ้ย ช่วยบิวไว้ทัน ว่าไงรอดหรือเปล่า โอ้แล้วชอนตาย เข้าหัวเลย
He was a good kid.
เขาไม่เด็กดีนะ
How the hell was I to know?
แล้วกูจะไปรู้ได้ไงว่ามันจะเกิดแบบนี้
They set us
เดี๋ยวกูนึกก่อนเนี่ย
before.
พวกมันจัดฉากมาก่อนนะเว้ย
We
คนมันไม่ชอบขี้หน้าเรา
Should I go on?
Go easy on him, Morgan.
อยากโกรธหน้ามอร์แกนไม่โกรธได้ไงว่าชอน
He was out trying to find a lead, same as you, same as Hosea.
ตายเว้ยเขาแค่พยายามจะทำงาน ก็เหมือนมึงไงล่ะ เหมือนกับโฮ เซ
All you do is complain when things don't work out.
มึงก็เอาแต่โวยวาย เวลาที่อะไรไม่เป็นดั่งใจ
When it's your goddamn fault.
You don't know
เว้นแต่ตอนนี้มันพลาด มึงไม่รู้หรอกว่ามึงพูดอะไร
Oh, you act so high and mighty, but you're no better than the rest of us.
มึงไม่ เคยสนใจแม้แต่ตัวเองเลย มึงก็ ไม่ได้ดีไปกว่าเราหรอก
I've ridden with you boys close on what, 6 months now?
เฮ้ย กูขี่ม้ากับพวก
And all you ever done was complain.
มึงมาได้ 6 เดือนกันเหรอ อย่างเดียวที่มึง ทำได้ก็คือโวยวายนี่แหละ
Fight, but you can't think.
มึงแค่ มึงคิดไม่เป็นอะ
You can't do either.
ตอนเนี้ย แต่มึงทำไม่เป็นเลยทั้งสองอย่างไม่กล้า
Okay, cowpoke.
Bill, take the boy's body.
ทำไมมัน รู้ว่าเรามา
Bury him proper someplace quiet.
บิลเอาเขาไปฝังไว้ที่ไกลตาคน
Micah,
นะแม่ก้าเก่งมากถ้ามึงไม่มาคุยกับกูช่วงนี้
just you and I will speak for a moment.
I'm just so frightened by you.
เฮ้ยกลัวจังเลย
Get out of my sight,
มึงน่าจะตายเป็นเพื่อนในอีกศพนายไมก้าเอา
pair of fools.
กวนโอ้ยอยู่นั่นแหละ เสียแก๊งไปหนึ่ง
He was like an annoying little brother to me.
เขาเหมือนกับน้อง ชาย ที่น่ารำคาญของผม
What fun we had riding together.
สนุกแค่ไหนที่จะขี่ม้าด้วยกัน แล้วปล้นรถไฟด้วยกันตอนนั้น ผมยังจำได้ ดี
What a goddamn mess we are making of things.
แย่เหลือเกิน กับเรื่องที่เราก่อขึ้น ชิบหายแล้ว โดนมา2รอบแล้ว รอบแรกก็อาเธอร์ รอบ2ก็ชอนวะ แต่อาเธอร์รอดมาได้ไง เอ้ย ต่อไปแล้วต้องไปทำอะไร ไปหาดัชเหรอ โอเคนะครับ เราต้องกลับแคมป์ไปหาดัชนะครับ ผมว่าจะตัดคลิปไว้เป็นเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ใครมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ ใครมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย เจอกัน นี่ผมจะเล่นต่อเลยนะครับ กลับไปหาดัชที่แคมป์ แต่ตัดไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวคลิปมันยาว เจอกัน yeah.